โอ้ย นี่ ตัวใหญ่แล้วครับ ก็สวัสดียามเช้าๆครับ พี่น้องสมาชิกดักหนูทุกท่านนะครับผม เช้านี้ก็บรรยากาศดีนะครับ มาถึงก็นั่ง จิบกาแฟนะครับผมแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงการ้องนะครับ ผ่อนคลายนะครับผมใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับ ผ่อนคลายจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับผม ก็เช้านี้ จะพาทุกท่านมาเก็บกับดักนะครับผมผมดักไว้สัก ถึงสิบหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมมันอยู่ริมถนนนะครับ เจ้าอีหมายตรงเนี้ยคนมาดักแล้วมันชอบหายนะครับผม ผมก็เลยเสี่ยงมาดักไว้สัก ประมาณเจ็ดแปดหลังครับผม ก็เดี๋ยวไป ไปเก็บกันมันอยู่ ข้างทางครับผมก็ไม่ได้ทำ ทำหมายทำอะไรไว้หรอกก็คือว่ามันมีรอยคนมาดักอยู่ผมก็ ดักดักดักไปเลยครับผมไม่ได้มัดถุงเอา ผมลืมเอาถุง ถุงไม้ก็ถุงอยู่ที่รถ นะเจ็ดแปดอันจะถือเอาครับผม แต่มันมีรอยหนูใหญ่กัดนะครับ หนูใหญ่กัดมีรอย มันรอยมันมันรวมอยู่นะครับผมเป็นป่าหญ้าขน วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับดักน้อยครับผมไม่ได้ชวนน้องมาด้วย เมื่อวานตอนเย็น ผมว่าจะข้ามไปดูนู่นนะครับฟากนู่นนะครับตรงกอไผ่ หมามันเห่าครับผมว่ามันต้องมีหนูแหละตรงนู้นนะ แต่หมาของบ้านนู้นมันมาเห่าครับผมเกรงใจเขาผมก็เลยไม่ได้เดินไปดัก ผมไม่รู้จักเจ้าของบ้านเขาเลยครับหลังนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมเพราะ ดักไม่ไม่กี่อันนะครับผม เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับข้าวโพดแห้ง ฉีดน้ำหอมของผมนะครับ ถึงแล้ว นี่นะครับทิวป่าหญ้าขน ไปถึงต้นมะม่วงนู่นนะครับผมดักไป ไอ้ถุงขาวๆนี่ไม่ใช่ของผมหรอกรอยเจ้าของคนเก่าเขาดักไว้นะครับผมไม่ได้มัด ผมไม่ได้ทำหมายหลังที่หนึ่งครับ หลังที่หนึ่ง เงียบ ต้องใส่หนูซิง เยอะครับเอาข้าวโพดไปกินหมดเลยผมใช้ข้าวโพดที่มีเม็ดนะครับผม ผมไม่ได้ใช้แกนเปล่านะครับ หลังที่หนึ่งก็เงียบ ไม่ได้เอาถุงไม่ได้เอาตะกร้าไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ถนัดเลยท่านนี้ บางอันมันแข็งกับชุดนี้แข็งมากครับ หลังที่สอง ลุ้นครับ ไม่ติดครับแล้วก็ข้าวโพดก็ไม่อยู่ด้วย ข้าวโพดก็ไปด้วยครับผม นี่ครับใช้นิ้วเกี่ยวไปอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ หลังที่สามอ้าวเชือกตึงครับกลับมาอยู่กับที่ครับ หลังที่สาม เนี่ยตอนเช้าๆเวลาถ้ามันเชือกตึงอย่างนี้อย่าพึ่งเอามือไปจับกับดักนะครับ เผื่อมันไม่ใช่หนูนะครับผมสำหรับตามทุ่งนานะครับ แต่บ้านผมมันไม่มีงูเห่าแต่บ้านผมมันไม่ค่อยมีนะครับ อ๋อไหนล่ะโอ้โหเห็นตัวแล้วครับ นี่พี่น้อง สายสวยครับตัวนี้ โอ้โหแต่เม็ดข้าวโพดหมดเลยสงสัยมีหนูมาซ้ำครับมีหนูน้อยมากิน อือ สายสวยนะครับแต้มแรกมาแล้วครับผม อืม มันได้อย่างนี้สินะดักหนูอะ ไซส์ตัวเดียวคุ้มเมียครับผม ไปดูหลังต่อไป ผมไม่ได้ทำหมายนะครับ ตรงไหนวะ อ๋อถุงเก่าเขานี่ ดักซ้ำที่เก่าเขาเลยผมเวลาเจอถุงผมชอบครับ อันนี้ก็ เงียบครับข้าวโพดหาย เหลือแต่ขี้ใต้ครับ เพราะทุกหลังผมยัดข้าวโพดหมดนะครับบางหลังผมก็เอาขี้ใต้ใส่ด้วยครับผม นี่ครับเหลือแต่ขี้ใต้ กับชุดนี้กระตุกไม่ลั่นเลยแข็ง แข็งจัดครับ ที่สี่เงียบ อืม คนเดียวอีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ มีแต้มหนึ่ง หลังที่ห้าหลังที่ห้า อ้าวหลังนี้มีแต้มครับนอนหงายท้องอยู่นู่นครับผม หนูพุกเล็กครับผม หนูพุกตัวน้อยนะครับ พุกตัวน้อยอืมข้าวโพด กระโดดเข้าใส่เลยมั้ง ครับผมเป็นดูดูจากเท้าเป็นหนูพุกใหญ่นะครับแต่ยังไซส์น้อยอยู่ ครับผมหลังที่ห้า หลังที่ห้าหลังนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเอา ถือไปไม่หมดครับ ดูหลังต่อไป นี่ครับมันมี ร่องรอยการคุ้ยเขี่ยหากินนะครับมีรอย ก้อนขี้ก้อนอะไรครับมีรอยกัดหญ้าข้างในครับผมนู่น เป็นรอยหนูใหญ่นะครับผม ก็ดักไว้ หลังต่อไป ผมจำไม่ได้ด้วยดิ ผมไม่ได้มัดอะไรเลยครับกลัวกลับหาย จริงๆแล้วกลับหายก็ตัวนึงก็ไม่กี่บาทแล้วครับแต่มันเสียความรู้สึก ถ้ามันหายขึ้นมาแล้วครับ หลังนี้โอ้โหเงียบดูรอยกัดหญ้าครับพี่น้อง กัดหญ้าไม่น่าจะเกินสองสามวันหรอกเพราะยังเขียวอยู่ แต่ไม่มากินข้าวโพด แต่ผมก็เอาหญ้าขนสับเป็นกองๆมาดักแล้วเลย ไม่กินเนี่ย อืม ไม่ยอมกินเหยื่อ รอยกัดหญ้าขนเป็นกองครับ เอาอาหารมาให้ก็ไม่กิน แถวนี้แถวนี้แถวนี้ แถวนี้ไม่ได้ดัก เป็น ปากรู ปากรู เอ้าหลังนี้มีตัวครับ แงะหางตาไปเห็นครับผมโอ้โหขารู ขารูเลยพี่น้อง นี่ครับนี่ครับผมเห็นรูมันผมก็ได้ดักตรงนู้นด้วยครับผมดักซ้ายขวาครับ โอ้ย นี่ ตัวใหญ่แล้วครับ ขารูครับตัวนี้ หมาเห่าหมาเห่าผมได้ยินเสียงหมาเห่าเมื่อกี้ มันได้ยินเสียงผม นี่ครับดักใกล้บ้านเขานะผม ผมเป็นคนขี้เกรงใจคนเนี่ยแหละเขาจะด่าผม อย่างนี้ ก็ไม่แปลกครับที่ว่ามันไม่กินครับเพราะมัน ออกมาจากรูก็โดนไปแล้วครับ นี่ครับผม เก็บข้าวโพดด้วยนะครับ เผื่อมีโอกาส ได้มาหาดักซ้ำแถวนี้นะครับ ไหนละไอหมาตัวเมื่อกี้มันเห่าผมอยู่ เนี่ยครับทิวนู้นนะครับ ทิวหัวกระนาฝั่งนู้นอ่ะผมว่าต้องมีหนูครับ เพราะหนูมันต้องรวม อันนี้ หลังสุดท้ายครับอันนี้ หลังสุดท้ายแล้ว ไม่ติดนะครับ เนี่ยครับทางหนู มันไหลไปนู่นนะครับ เนี่ยถ้าเดินไปอีกมันก็ต้องมีทางอีกครับ แต่ผมไม่ผมไม่ได้ไปเมื่อวานพอดีหมามันเห่าครับ ผมไม่ได้เดินไปดัก งั้นผมว่าต้องดักได้อีกกว่าจะถึงตรงนู้นก็ได้ได้อีกสี่ห้าหลังครับ ครับก็ที่เห็น หนึ่งสองสามสามตัวครับ สามตัวกลับตรงนู้นห้า ครับตรงนู้นห้าตรงนี้สี่ เก้าหลังครับเลขสวย ไม่ได้ตั้งใจดักเก้าหลังแล้วครับมันดักได้แค่นี้ <coughs> โอ้เดี๋ยวไปสรุปยอดในป่าเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาครับผมผมไม่มีเวลาไปหาดัก ตามป่าอ้อยตามอะไรเหมือน เอฟ ซี ที่เขาบอกว่าให้ผมดักป่าอ้อยให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยครับ ปีนี้ไม่มีเวลาจริงๆครับงานเยอะ งานเยอะครับพวกผมยังไม่ได้ลงทุ่งเลยครับเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มา ไม่มีเวลาครับทำงานด้วยแล้วก็ทำกับดักด้วยครับผม ถ้าไปอย่างนั้นมันต้องไปค้างคืนนะครับ มันไปไม่ได้ครับผม ครับก็เดี๋ยวก็สรุปแต้มตรงนี้เลย ที่เห็นนะครับสามแต้มเก้าหลัง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม สำหรับเหยื่อข้าวโพดกอมแงมผม แล้วมาโอเคแหละ ก็คลิปนี้ ก็ไปก่อน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กล้าป่าแตกนะครับผม สำหรับคลิปดักหนูการมองกับดักหนูอะไรก็ ประสบการณ์มันจะสั่งสอนทุกท่านเองนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับผมว่าวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ